เป็นคนไม่ชอบให้ตัวเองมีเหงื่อไม่ชอบให้ตัวเองเหนอะเพราะจะรู้สึกว่าตัวเองจะเหม็นตัวเองจะสกปรกและยิ่งอะไรที่มันเป็นซอกอับจักรลงจักรแลอะไรเงี้ยไม่เอาเลยบอกอย่ามาใกล้นะเธอฉันกลัวเธอรังเกียจ
ไม่เอาเลย
ก็กูถึงทำงานห่างๆไง
อีปองสะอาด
อีปองสะอาดแต่ตัวมัน
อีปองหอม
เวลามันเหงื่อตัวมันกูก็เลยทำงานกับมันแบบห่างๆ
แต่อีปองหอม
แต่ตัวมันหอมมันเหม็น
นางจะชอบแบบเข้ารถไปแล้วนางก็เช็ดตัวนางแล้วนางก็ฉีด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 ของนาง
นางเป็นคนสะอาดมาก
นางเป็นคนหอม
แต่แค่เป็นคนโตในน้ำ <laughs> แต่ไม่ได้รังเกียจนางนะไม่ได้รังเกียจนางนะ
<laughs> มีแอร์ยังเหงื่อออก แต่ยังไงแต่ต้องอยู่ยังไง
แต่ต้องอยู่เราทำงานกันอย่างระยะไกลอย่างเงี้ย
<laughs> ดูคลิปเต็มพิษสัญญกรรมและรูตุด ตรงนี้จ้ะ <laughs> ทำได้แค่หน้านะรูตูดทำยาก <laughs> แน่
ไอ้นี่ไงตรงเนี้ย
ก็นี่ไงก็ไปดูสิมึงก็ไปดูสิ
ดูสิ